ต่อไปก็จะขึ้นเพิ่มเสียงเร่งเสียงอะไรจังหน่อยเด้อ แต่มันเสียงดังจังหน่อยคอนโทรลเอาเสียงขึ้นอีกหน่อย ตอนนี้โยมกำลังมาตีไอ้การเทศอยู่กำลังต่อยอดใครที่ยังไม่ต่อยอดสมภารมาเลยต่อยอดสมภารเพราะว่ากันสุดท้ายแล้ว เนี่ยกันสุดท้ายนะจากคตินครการสองกันสุดท้ายกันที่2กับกันที่3โยมพ่อโยมแม่เด้อแต่ถามพันผู้ใดพระท่านได้ติดแถมสมภารที่ยอดกันเทศกันเชิญ ช่วยค่ารถค่าน้ำมันหน่อยนะอาตมามาไกลนะโยมนะมาไกลมากแต่อยู่ไกลมากเลยสุรินทร์ <laughs> เป็นพามแล้วเป็นพามแล้วพามมาขอ <laughs> อ้าวต่อไปก็การที่12แล้วก็การที่13สองกันเลยนะต่อไปนี้ก็จะจบประมาณ4 โมงหรือว่า4 โมงครึ่งนะโยมก็ลงฉันภัตตาหารเพลฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้วก็จะได้ฟังเทศน์อีสานต่อนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตตังสุตวานะนิโคตารังปะปะตังพีโตเวตัตโรอาโหปะปะตังภะโรภะโรหิตวาพีโตเตนะโอติคาติ วิคาอามานิมาทีนิกาเมหินิโคโสยติโตปเน อาชานิยาสทาหายันติ ทาชาคาเนวะ โยมแม่ติมาฟังโยมแม่ติมาจากตัวบ้านขอโมทนาสาธุผมเด้ออยู่ดีมีแห้งโยมแม่อาชานิยาทาติยันติตาชาคาเนวติตะเร อิเมโนนาอารันนะ
บ่ถุงบ่มีจ้ะ ย่ามบ่มีเด้
มีอยู่
มา ไปเก็บไว้เฮ็ดหยังสิได้สตังค์บ่แม่โอ้ยโอ้ย
ลืมว่ายามมาก โอ้ยจะใส่บวชเนี่ยของมัน เดี๋ยวก็เด้อแม่เด้อ เอา
ยังมีอยู่ถุงน่ะ
ใส่มัน
เออ
ใส่มันเต็มเด้อ
เออ
ใส่มันเต็มเด้อแม่เด้อ ส่งค่าน้ำมันรถเนาะ โมทนาสาธุ เตตังสุตวาเดโกตารังโนนาอารัญญามเอ เดคมาสังฆาเนโรทากาบารุคารานิปริคิปะโต ปะติปะเตตวะตวานา ตวานาจวิกมังสนาตาภิยาตามามายาตทุตกามาเนธาทาทังตังตตา อามิตตานาปาลาทาเรโยงตาเทวตวัง จิตเตอิตโนเวทัตโรราชมาติเนตังวรังวรังวรัญเยวโรทุตากาปาตาติโปปะระคาตกังอาติเทวอุตกันเทวะ อภิโตติกิโตติยาโออโรโอโรทิตวานาปะปตาเตเนติเท ปันโตกัมมตาลังยตวาปตวาตาจิตวานรทังเอกังรัญโยอรัญโย อารัญเยวิหารันตังอติปัตโตอุเรเวหาปะกะเรเตโนอามาจาเจยิตาตาทัตตากุมารังโสระทัตตังทัตวามาราตานังวัฏาเปตวาเดนิโยปิตาพุตรังพุทธาอากาเมเตเออังโสปะเตจาริกโตพุตังเตโย ทิลเจตุมาคาเมงรมรูปังสามาหิตังนิตินาปะปะตาลายังยาจันตังอโตปะทะปยังสันทาอิตวานาอายันตังปีตรังพุทธเทเทนังเวตังตโรจามาทิจาปปะจุคันตวะอวันติโต มาทิจาจิริตาราตามาทิตุตระตาเมตายิมาติอาคาลิจเตเทวมาเทวันตามิเตมุตาเตตุตาทาตาเลตาตาปาเนนาปริมัญญาตา กาติโวกุตลังกุตากาติโวตันเตนะจาเปตากาติตังสามากสาจาวาเนปรคามิเนจาอาติโนจิเบกาเทวาปฏิตราจิเบกา โบกาติโบตาอนามายังกาติโบระพลลามโหปปเตเมวติริงตปากาติติงตานาเวจติตาจามาติติกิตาอนุชนเจยามาตจิปิตังเออนิเตตังมหาราชานันตาสตังนาจติตาตันตาจาปิตุจิติตามังสาเนอุตรุวาทานังอัตระหาชาเจปิเตติวิเตถาตาชานิ ชาลิกนาจินาจุโภอาทาเมตยาตังคารติ อาทาเมตาติยตติเมติโนมิโตมาโต ยะตตินาอรัญญาตาเจตาติปิโตเตตังทายาปิตาตายาตารตาพระมนัสสะวตานุสุตตาตาคาชาจิกาตาทุตระตาติราชโพธิยาโพเตปริติโพเยตโนเจปิปังเตกุมาราเนกิตาพระมนัสสะตถาคตวะเยโลโตตาตาโตตรังโยเตนะคาโรบาตาโตภาวเตจาติจานาตาตังตาตาอปตาคังกามานะบังชาลิ กันหาจินาจุโมโมตานามาปาปิยาจาตกาจิตาตะอนามยังเจโลโนตานะเมตาภุโกตาลังเจวเมโพตาอโทตโพตานะเมมาตุกาติอาโรคังโยกันเตกาติปิโตจนาปโตอาตาอาโรคังโยกัมมิโรจกุณปานิหายะอโทปาตาอนามายังจากุณาปาปริยติกาจิวัตวาติวาคังกาติโหตินะปาจติอโทวรังวาหานังอโทปิปิโตปาตตนะโทกิจิตังอตตันตานังอราชโพติทิวาตวาเรตัจเจตวานาอาคันติเวตันตโรจามาติจมาติจาติโนปาติอโทมุติ นาชาจติมาตาเนตังอาติตถาปาตกาอนุปาหนามาตรังปุตเนเจเนปุตตากุตกันตวะเออวันติโสยะโตตาอภิวาทาเยนมาทิอหังหิตาเตปะเทวันทาเมโสสีตาปฏิจจาปุตกาทิตวาปุระโตโสตินากตากันทตวาอธิภาเวโตวาจาภาลวาวะมาตรังมาเทจะโพตเยทิตวาปุระโตโพธิมาคเตวารุณีวะทาปเวเทติอาทานาวาริภูเทนตถาสมาคตายตาตีนางสมาโภโพเรชราชาธานิปปตาตมาหาเหงตุปาทิอาคัมปีอาหุมาทารังปเวเตนโตเทโวปาวาตเตตาวเตอาทเวตันตโรราชายาติหิตมาคชาจันทโรติยานุตาโพตาราชาเทวีจะเอกโตยาทัตมาคตาอาทุงตถาเตโลมหังตดังเทปัญญติกายาตายาจันตุโรตันตาเรราตาวาเน เวตันตรัญชาเวตันตรัญจาปาทิจาสัพเพ รัฏฐาตมาคตาตวังโนสิอิตโรราชาราชปเรธโนอุโภ ชายาคาติจังพังนามะนิธิตา สาธุ จบไปนะครับในการ ชักกติ 36พระคาถา ต่อไปกับทิศ ของมหาราชนะครับ ถ้าโยมเอ้ยขอนำมาเด้อ